ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดนะครับราคาหน้าเหรียญ5บาทนะครับปีพ.ศ. 2535 ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ UNC นะครับหา ยากมากแล้วนะครับ ตัวที่ติดลำดับนะครับ3นะครับราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับน่าจะสะสมไว้ยิ่งนักนะครับ เหรียญ5บาทนะครับเป็นเหรียญ ของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นภาพบรมฉายาลักษณ์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับมาดูด้านหน้าแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับเนี่ยครับลักษณะด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นภาพของพระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ออกใช้ครั้งแรกนะครับของปีพ.ศ. 2531 นะครับ ขนาดนะครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนักที่6 กรัมนะครับทีนี้ ที่ผมมารีวิวรอบนี้ก็คือ มันแทบจะมองไม่เห็นว่า วัดนะครับดุสิตวนารามมันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็มันเลือนลางมากนะครับตรงกลางแทบจะมองไม่เห็นเลยคำว่าเป็นวัดนะครับผมก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกนะครับเพราะว่าผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ของปีพ.ศ. 2553 นะครับ คือเหรียญพวก5บาทนี้นะครับ เหรียญจำพวก5บาทนี้นะครับ มันผลิตออกมาน้อยนะครับเช่นว่าของปีพ.ศ. 2553 นี้ก็ผลิตออกมาแค่2,900,000นะครับ 3,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ผลิตออกมาเยอะนะครับ ที่มันเหมาะกับการสะสมแต่ที่ผมรีวิววันนี้คือ รูปด้านในเหรียญ วัดอุโบสถไม่มีเลยนะครับมันเลือนลางมากนะครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆลอง ดูกับผมว่า มันจริงไหมแต่ผม เหรียญที่อยู่กับผมเนี่ยผมว่ามันจริงมากครับเดี๋ยวผมลองขยายให้ดูนะครับ ขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับ มันมองแทบจะไม่เห็นนะครับ ถ้าบอกว่าเอาอะไรไปลบมันก็ ใครมันจะขยันไปลบอย่างนั้นนะครับเนี่ยครับก็คือ มันจุดที่มันแปลกๆก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับใน ราคาเหรียญนี้นะครับตามปกตินะ ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่5บาทนะครับแต่ถ้า ราคาที่เขาประกาศขายกันนะครับ ก็จะแพงขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับยิ่งเป็นเหรียญที่มันมองไม่เห็นอย่างกับของผมที่ผมรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับพี่ๆน้องๆผมว่า น่าสนใจมากนะครับผมว่า ถ้าไม่เห็นเรื่องของพระอุโบสถเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยๆมันเป็นเหรียญที่มันผิดปกติจาก การขึ้นรูปหรือว่าจากการกระทำมาอันนี้ มันมองไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า บางจุดมันก็เห็นเลือนรางแต่ว่าบางจุดถ้าบอกว่า คนที่จะเอาหินเอาอะไรมารับแค่ตรงจุดนี้นะ ก็คงจะบ้าน่าดูนะครับ ที่จะมารับ ลบไปเรื่องของวัดอุโบสถด้านในออกนะครับ แต่ดูๆแล้วมันเหมือนกับ เหรียญมันผิดปกติมากกว่านะครับ ที่ผมมานำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชม ก็ลอง ดูนะครับ เพราะว่าใครที่สายตาที่ดีๆหน่อยก็น่าจะ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่ารูปแบบเป็นในลักษณะไหนแล้วก็ พี่ๆน้องๆมองเห็นกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็นำเหรียญแปลกๆมา หรือว่าเหรียญที่มัน ผิดปกติก็นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ